สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ เมื่อนี้ ถ้ามีบุญมาทำบุญค่ะก็เลยมาเลาะ เดี๋ยวค่ะมีบุญเลาะนะคะเนาะ อยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ที่จังหวัดยโสธรค่ะ นี่มีดุลพี่น้อง เครื่องท่องเที่ยวนำค่ะ อ่ะขึ้นไหมลูกขึ้นถ่ายรูปไหมนี่มีบุญขึ้นไหม อ่ะขึ้นไหมลูกอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามขึ้นไหม ขึ้นไหมไม่ขึ้นหน่อย แต่ว่ารถขึ้นอยู่ค่ะอ่ะหนึ่งสองสามขึ้นไหมไม่ขึ้น มีบุญไม่ขึ้น ไม่ดื้อนะมีบุญไม่ดื้อนะลูกอ่ะ พามีบุญชมสวนค่ะ ชมสวนดอกไม้ ดอกไม้ก็เหี่ยวแล้วล่ะค่ะนี่ดอกไม้เหี่ยวแล้ว มีบุญชมสวนค่ะ อันนี้ลูกอันนี้นะ กลับมานะลูกนะมีบุญกลับมานะ ไม่ไปนะ กินยามีบุญกินยา ไม่เอานะลูกนะ กลับมาเร็ว กลับมานะ อันนี้ลูกอันนี้อันนี้ นี่ไปมุมนี้ไปดูดอกดาวเรือง จะไปดูดอกดาวเรืองนะ ก็ ที่มุมถ่ายภาพค่ะ อันนี้อันนี้ ทางนี้ทางนี้ มีบุญเที่ยวสวนค่ะ มีบุญชมสวนเด้อ อ่ะ อันนี้ลูกอันนี้ดอกไม้สวยไหม ดอกไม้สวยไหมมีบุญ ไปเดินไปลูก ดูดอกดาวเรือง ชมสวนจ้า พามีบุญชมสวน ดูดอกดาวเรืองลูกดอกดาวเรือง สวยไหมสวยไหม เข้าไปกินแต่ยาเด้อเข้าไปกินแต่ยานะ ไม่เอานะลูกนะเดี๋ยวกลับออกมานะ นี่ลูกอันนี้อันนี้ อันนี้ไปยำนานผักคนมา ไม่มีอะไรค่ะคลิปเล็กๆน้อยๆพามีบุญชมสวนค่ะพี่น้อง อะไรลูกอะไร ฮะ ไม่เอาไม่เอากลับมาลูก กลับมากลับมา สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ ยืนดีๆสิลูกยืนดีๆสิ วิ่งตามแม่ทอง สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะวันนี้พามีบุญมาทำบุญอีกวันหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวจ้า สวัสดีค่ะเลิฟๆรอคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวจ้าสวัสดีค่ะเลิฟๆมีบุญ มีบุญลูก